บอกกับพี่น้องอย่างนี้ชีวิตของเราต้องรักษาจุดยืนของเราเราต้องรักษาเอาอย่างที่ปลอดภัยที่สุด ทำยังไงล่ะ ออกจากการขัดแย้งซะสิถ้าเรื่องนั้นความชัดเจนมีอยู่และความขมุกขมัวมีอยู่พี่น้องเอาอย่างชัด ไอ้ที่ไม่ชัดปล่อยไป เอาอย่างชัดนะเช่น เวลาที่พี่น้องรุกอ ถ้ากล่าวซุบฮานะร็อบบิยันอาซีมชัดไหม มีใครคีลาฟไหมอุลามามาเถียงกันไหมเอ้ยไม่ได้ไม่ซอมีไหมไม่มีทำไมอ่ะโอ้หะดีษซอฮีฮ์ยืนยันนบีทำอย่างเงี้ยซุบฮานะร็อบบิยันอาซีมซุบฮานะร็อบบิยันอาซีมซุบฮานะร็อบบิยันนบีทำอย่างนี้ แต่ถ้าพี่น้องรุกะลงไปแล้วกล่าวซุบฮานะร็อบบิยันอาซีมวะบิฮัมดิฮี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันได้ปะวะหะดีษซอฮีฮ์ปะวะมาถกกันเรื่องแล้วตำราไม่รู้กี่เล่มนะถกกันเรื่องนี้อ้าวแล้วทำไมอ่ะไอ้อย่างชัดมีทำไมไม่เอาแล้วไปเอาความขมุกขมัวมาตกลงกูจะได้ไม่ได้วะเนี่ยฮะ ละหมาดของเราวันนี้ยังหลังเลอยู่นะจะได้ไม่ได้วะใครเลือกอ่ะเราเลือกเองทั้งทั้งที่ความชัดเจนมีเราไม่เลือกได้ไหมเอาเวลาสุญูดลงไปซุบฮานะร็อบบิยันอะลาชัดเจนไม่มีใครคีลาฟเลยชัดชัวร์ แต่เราไม่เอาอ่ะเราจะไปอยู่ในวังวนของความขัดแย้งอ่ะซุบฮานะร็อบบิยันอะลาวะบิฮัมดิฮีอย่างเงี้ยแล้วก็มานั่งเถียงกันว่าได้ไม่ได้วะเฮ้ยใช้ได้ไม่ได้เอ้ยซ้อไม่ซ้อวะฮะดิษเฮียไม่เฮียวะเฮ้ยซอเฮียหรือดออีฟวะเฮ้ย เอาอย่ากูนูซุโบ ชัดไหมอาจารย์ยูซุฟเคยสอนไหมกลุ่มซุนนะห์ของเราเคยสอนไหมเคยชี้แจงไหม เคยสอนแล้วเคยชี้แจงแล้วกูนูดเป็นยังไง เป็นบิดา
มันจบแล้ว
มันจบแล้ว กูนูดมันเป็นบิดา เพราะงั้นไม่ทำอ้าวแล้วพี่น้องละหมาดซุโบเดี๋ยวเช้านี้ละหมาดซุโบ ละหมาดยังไงละหมาดซุโบ ฮะ ถ้าพี่น้องละหมาดซุโบโดยไม่ต้องกูนูดน่ะละหมาดซอห์ไหม ใช้ได้ไหมมีใครมาเถียงไหมมีเลย ซอห์โดยไม่ไม่ถกเถียง แต่ถ้าพี่น้องเงยขึ้นมาจากรุกะอัลลอฮุมมะฮดินีฟีมันฮะดัยวะอาฟินีฟีมันเอา เฮ้ยได้ไม่ได้วะเฮ้ย อัลลอฮุมมักชิฟนัลบะลาเนี่ยเคยทำไหม เวลา บลอไม่เอาผักออกเวลาจะเอายกอย่างนี้เวลาไม่เอาผักออกเออเอออย่างนี้อย่างนี้อืม
มีนะมีทัศนะนะ
อ่ะน่าจะถามว่าแล้วมัน มันเถียงกันไหม มันถกกันไหมเอ้าถกกันเลยเฮ้ยจะได้ไม่ได้เอ้ยมันจะถูกมันจะผิดเอ้ยมันยังไงเอ้า แล้วทำไมล่ะไอ้ของได้ชัดๆมีทำไมไม่เอาอ่ะอยู่ปูนนี้แล้วนะนะ ยังยังกูละหมาดกูจะใช้ได้เปล่าวะเฮ้ยละหมาดกูจะซ้อเปล่าวะเอาทำอย่างได้สิ เพราะงั้นในเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยถ้ามันมีความชัดเจนในเรื่องนั้นอยู่แล้วพี่น้องเอาอย่างชัดที่ไม่มีปัญหาอย่าไปเอาไอ้ความขมุกขมัวแต่การออกจากคีลาฟเนี่ยนะ บรรดาอุลามะก็ก็เสนอแนะอย่างนี้ว่าเมื่อกี้อิหม่ามอิหม่ามนาวีบอก อุลามะเขาลงมติกันนะเห็นพ้องต้องกันสนับสนุนให้ออกจากความขัดแย้งแต่มีเงื่อนไขเงื่อนไขว่าจะต้องไม่เป็นการละทิ้งสุนนะของนบีและจะต้องไม่ออกจากความขัดแย้งหนึ่งไปสู่อีกความขัดแย้งหนึ่ง ใช่ไหม ไม่ออกจากความขัดแย้งหนึ่งไปสู่อีกความขัดแย้งหนึ่งเพราะบรรดาอุลามะเนี่ยเขาพยายามจำกัดปัญหาให้มันแคบลง ให้มันคีลาฟน้อยลงให้มันแคบลงแต่การออกจากคีลาฟหนึ่งแล้วไปก่อปัญหาอีกคีลาฟหนึ่งคีลาฟเก่าก็ยังไม่หมดคีลาฟใหม่ก็เกิดขึ้นอีกเหมือนอย่างเนี้ยมีบางคนคิด คิดยังไงอ่ะ คิดจะซื้อใจอ่ะ คิดจะซื้อใจจะซื้อใจเขา อืม อยากจะได้เขามัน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 ขัดแย้งกันมาเยอะแล้วเรื่องเข้าบวชออกบวชเรื่องกูนูดเรื่องอะไรต่ออะไรอะไรจะจะจะ เฮ้ยไม่อยากให้เกิดความขัดแย้ง หมายความว่าจะจะหลอมรวมไหม จะได้ไม่ขัดแย้งใช่ไหม จะถามว่าออกจากความขัดแย้งเดิมได้ไหมความขัดแย้งเดิมเดิมก็ยังมีอยู่ แต่สร้างความขัดแย้งใหม่ให้เกิดขึ้นนี่เนี่ยกลุ่มซุนนะห์มาแตกกันมาทะเลาะกันที่อาจารย์ยูซุฟเนี่ยใช่ไหม ตกลงมันแก้ไขอะไรได้อะ เพราะเราไม่เข้าใจวิธี เพราะเราไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ที่อุลามะเขาตั้งไว้รู้แต่ใช้เป็นไหม พอใช้ไม่เป็นปัญหาเก่าก็ไม่หมดปัญหาใหม่ก็มีมาถามว่าเป็นปัญหาใหม่ป่ะเปล่าหรอกมันเป็นปัญหาเดิมๆนั่นแหละที่ผมบอกว่ามันถอยลงหลุม ยังไงอ่ะก็ไม่เคยชี้แจงกันนึกไงล่ะไม่เคยฟังกันนึกไงไม่เคยรู้กันนึกไงเรื่องกูนูดอ่ะเขาเขาเคยถกเคยเถียงกันมาไหมเขาพูดกันจนแล้วแล้วอาจารย์ยูซุฟ ใช่ไหมไอ้ไอ้เรื่องอะไร ไอ้เถียงเถียงกันน่ะเขาพูดกันจนเลิกพูดแล้วแต่วันนี้เราถอยหลังกลับต้องมาเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็ยังมาสระมึน อยู่เนี่ยเพราะงั้นพี่น้องอย่าหลงกล ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย เขาถกกันเขาเถียงกันเอ้ยเอ้ยเอ้ยว่ามันได้ไม่ได้มัน เอาอย่างได้ชัวร์ๆใช่ไหมถ้าใครฟังแล้วกูมึนตอนนี้กูมึนกูไม่รู้จะเอายังไงแล้ววะเฮ้ย กูมึนมามึนทำไมอ่ะแม่มันเป็นคีลาฟตานาวะหรือคีลาฟตาดอดมันอิงกัดได้ไม่ได้อิงกัดอะไรกอวีหรือดออีฟ ใช่ไหมมุอตาบัรไม่มุอตาบัรซาเอกไม่ซาเอก มันเป็นอิจติฮาดีหรือคีลาฟหรืออิจติฮาดียะหรือคีลาฟียะมันอัลลอฮ์และชาวบ้านนี่ไม่มีพื้นฐานอาจารย์ยูซุฟ มันไม่ล่ะ แล้วเข้าไปในวังวนทำไมอ่ะถ้าโต๊ะครูไหนลากเราไปสู่ความมึนอย่างเงี้ยนะอยู่ในวังวนเนี่ยนะ จะไปไหม เข้าไปสู่ความมึนน่ะทั้งๆที่มันชัดแล้ว มันย้อนกลับถอยกลับไปทำไมอ่ะทำไมแล้ววันนี้ทำไมใครไปอ่ะ ก็เพราะไอ้หัวใจของเรานี่แหละมันไม่มั่นนะอาจารย์ยูซุฟ ถ้าหัวใจเรามันมั่นคงอ่ะกัดมันด้วยฟันกรามอ่ะ ได้ไหมล่ะ ย้ำกันมาไม่รู้เท่าไหร่ละกัดมันด้วยฟันกรามอ่ะ เอาให้มั่นเอาให้มั่นทำไมอ่ะ ไอเราก็ไปหลง เคลิบเคลิ้มเออพอฟังเออใช่เว้ยใช่
เชิงลึกครับ
พอมาฟังเออก็ใช่เว้ยก็ถูกนี่หว่าพอฟังอันนั้น ถามว่า ไอ้ที่มันรวนเรตอนนี้เพราะอะไร ใจเราใช่ไหม ใจเราใช่ไหม เพราะงั้น ถ้าใจเราไม่มั่นนะ ใจเราไม่มั่นนะ หะดีษซอฮีฮ์มันก็จะเป็น อีฟไออีฟมันก็จะเป็นเฮียไปแล้วนะ อ่ามันก็พยายามที่จะ เพราะแต่ละฝ่ายในการถกเถียงกันเนี่ยมันใครยอมใครกันล่ะ เพราะแต่ละคนต่างก็มีศักดิ์ศรีโอ้โห แต่ละคนแต่ว่าและปากก็เราพูดเพื่อศาสนาเพื่อศาสนา ก็เพื่อศาสนานั่นแหละ ใครๆก็ว่าเพื่อศาสนาทั้งนั้นแหละ แต่ถามว่ามันใช่ไหม เพราะงั้นสำคัญที่สุดนี่อยู่ที่ใจเรานะ ใจเรา ขอดุอาต่ออัลลอฮ์สิขออย่าให้ใจของเรามันมันรวน ตราบใดก็ตามที่หัวใจเรามันไปไขว่คว้าทางหลง เพราะสัจธรรมมันมีอยู่เราเคยยืนเราเคยยึด แต่หัวใจของเรามันไปไขว่คว้าไอ้ทางหลงทำไมอัลลอฮ์บอกฟะลัมมาซากู เมื่อพวกเขา ซากะยะซีกูมันแปลว่าเอ็นออกจากตรง เอ็นออกจากตรง นี่จุดเริ่มต้นมันคือเราใครอ่ะคนที่ เขาเอ็นไป อาซากัลลอฮุกุลูบะฮุม อัลลอฮ์ก็ ผลักให้มันไป ไม่ใช่อยู่ๆอัลลอฮ์ผลักให้ใครไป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 สู่ทางหลงนะเพราะเขาไขว่คว้าทางหลง เริ่มต้นมันจากเขาอ่ะ เขาไปไขว่คว้าไอ้ความหลงผิดพอเขาไปไขว่ไขว่คว้าไอ้ทางหลงผิดพออัลลอฮ์ผลักออกไปแล้วจบเลยอาซากัลลอฮุกุลูบะฮุม ใช่ไหม